ครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักดารานักแสดงกันซะก่อนครับ Let's me introduce our first star. ช้างเชือกแรกครับตัวใหญ่ตัวโตวิ่งนำหน้าขบวนมาครับเชือกแรกครับทางดาว น้องนุชน้องมายุรี น้องน้ำตาลและน้องแตงโมครับก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
น้องน้ำตาล
สวัสดีครับ สวัสดีน่ารักน่ารักแบบช้างครับ เราได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันไปแล้วนะครับ ได้ทักทายกันไปแล้ว จากนี้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เรามาชมการแสดงชุดแรกกับช้างเล่นบาสเกตบอล And now we will see with elephant can kick more basketball. กรรมการของเราครับบินตรงมาจาก เอ็น บี เอ ครับให้เกียรติการแข่งขันแมตช์นี้ กติกามีอยู่ง่ายๆครับ มีลูกบอลอยู่ เก้า ลูก ช้างเชือกไหนที่ได้ ห้า ลูกก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไป เอาละคู่แข่งขันในวันนี้ครับ ทางด้านนี้ครับน้องแตงโมครับ และทางด้านนี้ครับน้องแตงกวาครับอ่าสวัสดีครับทายท่านผู้ชมครับพร้อมครับสัญญาณนกหวีดเริ่มขึ้นครับ ชอบแตงโมก็เชียร์แตงโมครับ ชอบแตงกวาก็เชียร์แตงกวาอ่าแตงกวาครับคว้าบอลได้ก่อนขึ้นแป้นไปก่อนครับหนึ่งแต้มครับแตงโมก็หนึ่งแต้มเหมือนกันครับ แตงโมนี่อดีตแชมป์เก่าครับวันนี้จะยังรักษาแชมป์ได้หรือเปล่า แต่ว่าแตงกวาจะมาทวงแชมป์ครับขยับมาเป็นครับสองแต้ม แตงโมก็สองแต้มเหมือนกันครับคู่นี้สูสีทีเดียวครับอ่าลูกที่สามครับแตงกวาคว้าบอลได้ก่อนครับขึ้นแป้นไปก่อนครับสามแต้มแตงโมว่าไงครับสามแต้มเหมือนกันครับ ลูกที่สี่ครับแตงกวาคว้าบอลได้ก่อนครับ วิ่งไปหาแป้นครับขึ้นแป้นนะครับอ่าสี่แต้มครับแตงโมว่าไงครับขยับมาสี่แต้มครับ ลูกสุดท้ายครับแตงกวาคว้าบอลไปครับ แตงโมคงต้องยอมรับยอมรับความพ่ายแพ้ไปครับรอบนี้ครับอ่าย้อนลงไปครับนี่ครับน้องแตงกวาคือแชมป์ของเราในวันนี้ครับมิสแตงกวา is the winner. ทางด้านนี้ครับเราเรียกกันว่าสะพานสลิงสองเส้นครับช้างและเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการปีนป่าย แต่วันนี้น้องแตงโมจะมาไต่สะพานสลิงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน And now Miss Tangmo will walk cross on the string. ขึ้นมาครับเท้าหน้าขอหยั่งเชิงดูกันซะก่อนครับ ว่าสะพานสลิงจะรับน้ำหนักเขาได้มากน้อยขนาดไหนขยับมาเป็นสามเท้าครับ และก็สี่เท้าบนสะพานสลิง แตงโมเดินอยู่บนสะพานสลิงสูง หนึ่ง เมตร ยาว แปด เมตรด้วยกัน ถึงครึ่งค่อนทางครับโชว์ความสามารถในการกลับตัวบนสะพานสลิงครับหันหน้าไปหาท่านผู้ชมครับ พร้อมครับ ชูงวงขึ้นและก็ยกเท้าหน้าครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแตงโมด้วยครับลีลาการยืนสามเท้าบนสะพานสลิง อ่านิ่งทีเดียวครับรอบนี้ครับ เอาละแตงโมจะกลับไปหาควานของเขาครับ ค่อยๆขยับค่อยๆหมุนตัวไปอย่างระมัดระวังเลยทีเดียวพลาดพลั้งก็อาจเกิดอันตรายกับเขาได้ครับไม่น่าจะมีปัญหาครับงวงถึงแล้ว เท้าหน้าสองเท้า แล้วก็ตามด้วยสองเท้าหลังครับไม่มีปัญหาครับรอบนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแตงโมอีกสักครั้งครับ เอาละครับเราได้ชมความสามารถความน่ารักของน้องแตงโมไปแล้วนะครับ มาถึงการแสดงชุดนี้ครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติสักสองท่านครับ ลงมาร่วมสนุกสนานกันครับ ผู้ชายสักหนึ่งท่านผู้หญิงสักหนึ่งท่านครับ We would like to have two volunteer, one man and one lady. ผู้ชายหนึ่งท่านผู้หญิงหนึ่งท่านครับมีไหมครับ อ่ามาครับ ผู้ชายสักหนึ่งท่านครับ one man มีไหมครับ โอเค come on อ่ะมาเลยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
พัทยาค่ะ
สวัสดีครับ What's your name?
Вова. Хорошо.
อ่าครับจัดแจงกันซะก่อนครับนมรอครับให้นอนหงายครับ สาวสวยของเราครับนอนคว่ำลงไปครับ เอาครับจัดแจงเสร็จสับเรียบร้อยครับเราจะเรียกพนักงานหมอนวดเรามานวดให้ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำตาลครับหมอนวดเอกประจำสวนเสือศรีราชาอ่าน้ำตาลครับเดินตรงมาเจอสาวสวยของเราครับตัดสินใจครับลงมือนวดให้เลยครับรู้ได้ไงว่าสาวสวยของเราปวดเมื่อยแถวนี้ครับไม่ทราบว่าไปแอบรู้ใจตั้งแต่เมื่อไหร่หนุ่มๆหลายท่านอาจอิจฉาน้องน้ำตาลอย่างแน่นอนครับเดินทางมาไกลครับคงจะปวดจะเมื่อยครับน้ำตาลรู้ใจก็เลยนวดให้นวดไปด้วยชูงวงและสายงวงไปด้วยน้ำตาลบอกว่ายิ่งนวดยิ่งนิ่มครับยิ่งนวดยิ่งเพลินอยากนวดนานๆขอสองชั่วโมงได้หรือเปล่าไม่ไหวแล้วครับสองนาทีเกรงว่าสาวสวยจะลุกไม่ไหวครับอ่ะพอกันก่อนครับน้องน้ำตาลอ่าครับคงจะพอหายปวดหายเมื่อยได้บ้างครับ อ่ามาถึงหนุ่มหล่อของเราครับให้นอนหงายครับปวดเมื่อยตรงไหนครับน้ำตาลไม่แน่ใจครับเจอหนุ่มหล่อจากรัสเซียครับว่ายังไงครับถูกใจน้ำตาลครับขอจับดูกันก่อนครับอ้าวขอจับอะไรแถวนั้นครับน้องน้ำตาลที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะจับจับนวดดูท่าการหนักจะขอใช้เท้าหนุ่มหล่อเราก็นอนยิ้มหน้าแดงไม่รู้ชอบใจหรือเปล่าน้ำตาลก็จับไปด้วยนวดไปด้วยหาเส้นหาเอ็นไปด้วยปวดเมื่อยตรงไหนจะได้นวดถูกที่ถูกทางเอาละวนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้ครับสงสัยเป็นแถวนี้หรือเปล่าครับน้องน้ำตาลรู้จุดแล้วครับลงมือนวดเลยครับโอ้โห โดนจุดกันพอดีครับนมร้องเราไปทำอะไรมาครับถึงได้ปวดเมื่อยแถวนี้น้ำตาลที่นวดไปด้วยชูงวงและสายงวงไปเช่นเดียวกันแต่นวดไปนวดมาไม่เหมือนสาวๆครับสาวๆยิ่งนวดยิ่งนิ่มนมร้องเรานวดไปนวดมานี่ชักจะตึงขึ้นตึงขึ้นครับไม่ทราบเส้นนี้หรือเปล่าครับเดินทางมาไกลเส้นอาจยึดได้แรกๆก็หน้าแดงครับหลังๆหน้าก็เขียวครับพอกันก่อนครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำตาลด้วยครับ วันหมอกวันหมอกจากนี้ให้เพื่อนร่วมทีมมาดูอาการกันต่อครับมายุรีครับเพิ่งจบแพทยศาสตร์มาครับเอาครับเจอหนุ่มหล่อของเราครับถูกใจมายุรีครับว่าแล้วก็ขอจับดูมั่งครับอ่ะเคาะดูกันก่อนครับอ่ะยังตึงอยู่ครับลงมือนวดครับอ่ะไม่นวดขอข้ามครับเท้าหน้าข้ามมาก่อนครับเท้าหลังนี่โผ หรือเปล่าครับมายุรี มีลุ้นเลยนะครับหนุ่มหล่อของเราครับ เอาเรามาถึงสาวสวยของเราครับมายุรีขอจับดูอาการก่อนเช่นเดียวกันครับ ตัดสินใจเดินข้ามเหมือนกันครับเท้าหน้าข้ามไปครับเท้าหลังนี่สะดุดต่อหรือเปล่าครับมายุรีโบราณว่าใครได้เดินรอบท้องช้างหรือว่าช้างเดินข้ามถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์รอบแรกผ่านไปครับรอบที่สองของมายุรีเดินบ่อยๆมีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันครับเท้าหน้าไม่มีปัญหาลุ้นกันที่เท้าหลังครับ จับดูอาการอีกสักครั้งครับ ตัดสินใจเดินข้ามเหมือนเดิมครับเท้าหน้าข้ามมาครับเท้าหลังนี่สะดุดเท้าตัวเองหรือเปล่าครับมายุรีสาวสวยไม่มีปัญหาครับหนุ่มหล่อครับนอนยิ้มเหมือนจะชอบใจครับชอบใจอย่างนี้ครับมายุรีขอจับดูอีกนิดนึงครับ ติดอกติดใจแถวนี้ครับทางด้านนี้ก่อนครับตัดสินใจเดินข้ามครับเท้าหน้าไปครับเท้าหลังนี่ต้องสูงขึ้นซะหน่อยครับมายุรีเรียบร้อยครับหนุ่มหล่อไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ โอเคมิสเตอร์ขมอน ถามความรู้สึกกันก่อนครับช้างนวดเท้านิ่มไหมครับ
นิ่มค่ะ
อีกรอบไหวไหมครับ อ่าไหวครับเรามีรางวัลมอบให้ครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยของเราด้วยครับ You okay? Okay. Okay. Everything you okay? อ่าไม่มีปัญหาครับ We have something for you. ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้หนุ่มหล่อของเราด้วยครับ เอาละครับและทางด้านนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกีฬาประเภทหนึ่งครับหลังจากที่ท่านได้ชมกีฬาที่ตื่นเต้นเร้าใจอย่างบาสเกตบอลไปแล้วครับกีฬาประเภทนี้ครับเราเรียกกันว่ายิมนาสติกลีลาครับนักกีฬาของเราก็คือน้องมายุรีอุปกรณ์ของเขาครับเป็นห่วงพลาสติกกลมๆมีความกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรถึงด้านในครับเตรียมความพร้อมกันซะก่อนครับพร้อมแล้วครับเขาจะเริ่มจากท่าง่ายไปหาท่ายากครับท่าแรกของเขาครับโดยการยืนสองเท้าหน้าบนถังหมุนตัวไปรอบๆครับพร้อมกับการเล่นห่วงไปด้วยท่านผู้ชมลองให้คะแนนกันในใจครับว่าน้องมายุรีจะสามารถเล่นยิมนาสติกได้สวยงามและพลิ้วไหวกันขนาดไหนครับ เอาละครับและจากนี้ครับจะขยับมาเป็นท่าที่สองครับเป็นท่าที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ อ่าหมุนกันซะก่อนครับน้องมายุรี อ่ากินจุไปนิดหนึ่งครับรอบนี้ครับขยับไปเรื่อยๆครับนักกีฬาของเราครับ เอาละครับจะขยับมาเป็นท่าที่สองครับเป็นท่าที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับอ่าหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมกันซะก่อนครับน้องมายุรี เอาละครับหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมกันซะก่อนครับ เตรียมความพร้อมกันซะก่อนครับ โยกเท้าหน้าเท้าหลังครับดูจังหวะกันซะก่อนครับ ขยับเท้าซ้ายเท้าขวาครับได้จังหวะหรือยังครับ โยกเท้าหน้าเท้าหลังครับหาจังหวะกันซะก่อนครับรอบนี้ครับ อ่าขยับเท้าซ้ายเท้าขวาครับถ้าได้จังหวะจะขึ้นสี่เท้าบนถังกันซะก่อนครับน้องมายุรี ไหวหรือเปล่าครับ อ่าขึ้นสี่เท้าบนถังครับแล้วก็หมุนตัวไปรอบๆครับพร้อมกับการเล่นห่วงไปด้วย ห่วงนั้นจะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลาครับต้องไม่ตกลงสู่พื้นไม่เช่นนั้นครับถือว่าผิดกติกาครับโดนตัดคะแนนกันไป อ่าหมุนกันซะก่อนครับน้องมายุรี เอาละจากนี้ครับเขาจะขยับเป็นท่าที่สามครับเป็นท่าที่ยากที่สุดในการแสดงชุดนี้ครับเอาครับหมุนกันซะก่อนครับอ่าแยกสมาธิกันพอสมควรครับระหว่างงวงกับเท้าครับงวงต้องหมุนห่วงครับเท้าต้องขยับบนถังแคบๆครับพลาดพลั้งขึ้นมาครับเกิดอันตรายกับเขาแน่นอนครับ อ่าหมุนกันซะก่อนครับอ่าขยับไปเรื่อยๆครับ เอาครับจะขยับเป็นท่าที่สามครับท่าที่ยากที่สุดในการแสดงชุดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับมีกล้องเตรียมจับถ่ายครับ Stand by camera take photo เอาครับหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมกันซะก่อนครับ อ่าหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมเรียบร้อยครับเตรียมความพร้อมครับพร้อมครับโดยการยืนสองเท้าหลังบนถังครับแล้วก็ยกสองเท้าหน้าขึ้นสูงๆครับผู้ฝึกสอนใช้เวลานานหลายเดือนทีเดียวครับกว่าฝึกฝนการแสดงชุดนี้ได้สำเร็จ เอาครับจบลงด้วยท่าสุดท้ายครับโดยการนั่งลงบนถังครับพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าเล่นห่วงไปเช่นเดียวกัน หลายหลายท่านอาจคิดว่ากีฬาประเภทนี้จะเล่นได้ก็เฉพาะคนเท่านั้นแต่วันนี้ท่านต้องทึ่งและแปลกใจอย่างแน่นอนในเมื่อสัตว์สี่เท้าอย่างช้างก็สามารถเล่นยิมนาสติกได้สวยงามไม่แพ้คนเลยทีเดียวถ้าเขาเล่นได้ดีขนาดนี้ครับโอลิมปิกครั้งต่อไปคิดว่าจะส่งเขาไปชิงเหรียญทองอย่างแน่นอนครับ เอาครับและทางด้านนี้ครับกับช้างอุ้มคนครับ The Elephant Hold a Man ช้างดาวครับเป็นช้างเอเชียครับช้างไทยของเราช้างนั้นก็จัดได้ว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้และงวงช้างนั้นสามารถรับน้ำหนักได้หลายสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวเอาครับมาถึงด้านหน้าครับนั่งลงกันซะก่อนครับห่างดาวนั่งลงเรียบร้อยครับเรียกเสียงปรบมือครับโบกไม้โบกมือน่ารักกันทั้งช้างทั้งควานเลยทีเดียวการแสดงชุดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจอยากจะให้ช้างอุ้มถ่ายรูปหรือว่าเดินรอบท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ตอนหลังจากจบการแสดงครับ You canถ่าย after the show และทางด้านนี้ครับพบกับแฟชั่นช้างโชว์ครับ The Elephant Fashion Show มาครับสุดยอดนางแบบของเราครับน้องแตงโมและน้องแตงกวาวันนี้มาโชว์ความสามารถในการเดินแบบเดินแฟชั่นถึงด้านหน้าครับหมุนตัวโชว์สัดส่วนกันสักหนึ่งรอบอ่าหลายหลายท่านติดอกติดใจครับจับหางและกระโดดเข้ามาด้านในกันซะก่อนครับแตงโมและแตงกวาครับสุดยอดนางแบบรุ่นจิ๋วของเราครับ เอาครับมาถึงด้านในครับเตรียมความพร้อมกันซะก่อนครับ อ่าพร้อมเรียบร้อยครับวิ่งไปด้านหน้าครับขึ้นถังซะหนึ่งเท้าหมุนโชว์สรีระความสวยงามความพลิ้วไหวว่าสวยงามขนาดไหนน่ารักกันขนาดไหนนะครับ เอาครับยังไม่พอครับขอขึ้นสี่เท้าบนถังครับให้ชมกันจะๆไปเลยว่าหุ่นยังเท่ยังเก๋กันขนาดไหนครับกับช้างวัยสี่ปีและก็สามปีต่อจากนี้ครับ action ถ่ายรูปเท่ๆสักหนึ่งท่าครับพร้อมแล้วครับอ่ะยกสองเท้าหน้าครับ ยังไม่พอครับขอโชว์บั้นท้ายสวยๆให้ได้ชมกันอ่ะพร้อมแล้วยกสองเท้าหลังครับบั้นท้ายช้างครับน่ารักทีเดียว และต่อจากนี้ครับขอนั่งเก้าอี้ตัวโปรดครับ action ถ่ายรูปเท่ๆสักหนึ่งท่าเอาครับนั่งลงพร้อมครับยกสองเท้าหน้าขึ้นครับ และจากนี้ครับจับหางวิ่งกระโดดสามขาครับโชว์ความสามารถในการเดินแบบเดินแฟชั่นเป็นความแปลกแตกต่างไปอย่างครับแล้วก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของน้องแตงโมและน้องแตงกวาซึ่งเขาทั้งคู่ได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีสนใจอยากถ่ายรูปกับสุดยอดนางแบบรุ่นจิ๋วของเราก็หลังจากจบการแสดงนะครับ และทางด้านนี้ครับกับชิงช้าช้างครับ The Elephant Swing ทางดีกับทางดาวครับใช้งวงจับกันมาครับให้ในควานนั่งมาถึงด้านหน้าครับเรียกเสียงปรบมือครับโบกไม้โบกมือน่ารักกันทั้งช้างทั้งควานเลยทีเดียวการแสดงชุดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจอยากจะนั่งชิงช้าช้างถ่ายรูปหรือมาเดินรอบท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็หลังจากจบการแสดงครับอยู่กันถ่าย After the Show และจากนี้ครับเรามาสนุกกับดาราช้างเท้าไฟครับ The Elephant Dancing อ่ามาครับบรรดาแดนเซอร์ของเราครับวันนี้จะมาโชว์สเต็ปในการเต้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอ่ามาพร้อมนะครับขอเพลงมันๆซะหน่อยครับ เอาละครับได้ยินเสียงเพลงแดนซ์ก็โยกย้ายสะโพกทั้งช้างทั้งควายเลยทีเดียวเริ่มจากน้องนุชครับสายงวงสามร้อยสิบองศาซอยเท้าหน้าไปด้วยเสร็จหางเครื่องเก่าหรือเปล่าไม่ทราบครับส่วนน้องมายุรีก็สายงวงใส่สะโพกโยกเอวอ่อนครับน้ำตาลจำตาลกล่าวว่าไงจะซอยหน้าสายงวงดึงดักดึงดักน่ารักทีเดียวแตงโมเข้าไปด้านหน้าพี่ก็สายงวงใส่สะโพกโยกทั้งตัวส่วนน้องแตงกวาครับเต้นไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องที่อื่นหันหน้าหันตาหาท่านผู้ชมแตงกวาหันหลังเต้นโชว์บั้นท้ายเด็ดกว่าพี่ก็เลยครับพอพอกันก่อนครับขอเสียงปรบมือให้บรรดาแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับการแสดงมาถึงช่วงท้ายรายการครับบรรดานักแสดงจะมาขอบคุณท่านผู้ชมกันซะก่อนครับอ่านำหน้าขบวนมานะครับเชือกแรกครับทางดาวน้องนุชน้องมยุรีน้องน้ำตาลน้องแตงโมและน้องสุดท้องน้องแตงกวาน้องนุชขอแยกตัวมากลับไปพร้อมป้ายชูขึ้นบอกว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ Thank you see you again สวัสดีครับ การแสดงช้างแสนรู้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ The show is